จากเหตุการณ์ที่เยาวชนวัย 14 ปี ใช้ปืน Blank Gun ที่ดัดแปลงให้ใช้กระสุนจริงได้ ลงมือกราดยิงผู้คนในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมือง แม้ความเสียหายจะยังไม่เท่ากับเคสที่ผ่านๆมา แต่มันก็มากพอที่จะสร้างความตื่นตระหนกให้สังคมอีกครั้ง นอกจากเรื่องที่ผู้ก่อเหตุเป็นเด็ก อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงปืนและกระสุนได้อย่างง่ายดาย เรายังได้เห็นอีกว่า คดีกราดยิงนั้นเป็นเรื่องที่เริ่มจะใกล้ตัวคนไทยเข้าไปทุกที MIDNIGHT ARCHIVE episode นี้ เราจะมาดูมุมมองทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการกราดยิงต่างๆ ว่าอะไรทำให้พวกเขาตัดสินใจทำแบบนั้น ก่อนจะไปฟังเรื่องราวใน episode นี้ ผมอยากให้ทุกท่านกดไลค์และกด Subscribe เพื่อช่วยในการเปิดการสร้างรายได้ และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง สำหรับ episode นี้ครับต้องบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นหัวข้อที่ผมร่างและอัดเสียงไว้นานมาแล้ว เพื่อที่จะลงให้กับอีกเจ้าหนึ่ง แต่เพราะไม่มีโอกาสได้ทำแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการดัดแปลงบางส่วนเพื่อมาลงให้กับ MIDNIGHT ARCHIVE แทน เรื่องราวและข้อมูลที่ผมรวบรวมมานี้นะครับ ผมจับทำไว้ตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวเด็ก 14 กราดยิงในห้างใหม่ๆเลย แต่เพราะอะไรหลายๆอย่างไม่เป็นใจครับเลยต้องมาดองไว้จนถึงป่านนี้ การกราดยิงหรือ mass shooting เป็นการก่อคดีด้วยอาวุธปืนที่จะทำร้ายและสังหารผู้คนโดยไม่เจาะจงเป้าหมาย ตามนิยามในพระราชบัญญัติความช่วยเหลือการสืบสวนสำหรับอาชญากรรมจากความรุนแรงของสหรัฐในปี 2012 ระบุไว้ว่าต้องมีการสังหารเกิดขึ้น 3 รายขึ้นไปในเหตุการณ์เดียวกัน ในการก่อเหตุนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ตัวของมือปืนกราดยิงเองที่จะไม่เจาะจงเป้าหมายอย่างแน่นอน ไม่ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นใครและรู้จักหรือไม่ คนร้ายก็สามารถลั่นไกใส่ได้ทันที ถ้าตัดสินใจที่จะลงมือแล้ว หรือบางครั้งก็อาจจะได้งานคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก่อน เช่นคนผิวดำ ชาวมุสลิม หรือคนที่ดูเหมือนชาวรักร่วมเพศ และแต่ความเกลียดชังส่วนตัวของมือปืนเอง ซึ่งอาจจะรวมถึงคนที่เคยมีความแค้นเป็นการส่วนตัวด้วย แม้จะไม่มีการเจาะจงเหยื่อเป็นพิเศษ แต่มือปืนกราดยิงจะมีเป้าหมายที่คล้ายๆกัน นั่นคือการสร้างความสูญเสียให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในส่วนของแรงจูงใจนั้น ถือว่าเป็นส่วนที่คาดเดาได้ยากที่สุด เพราะมูลเหตุในการกราดยิงนั้นมีขอบเขตค่อนข้างกว้าง มีตั้งแต่ความโกรธแค้น ความกดดัน ไปจนถึงสภาพจิตที่ไม่ปกติ และมันก็จะยากไปกว่าเดิม ถ้าตัวมือปืนตัดสินใจปลิดชีพตัวเองไปซะก่อน เมื่อแผนการของตัวเองไปถึงจุดที่ต้องการแล้ว ไม่ก็พยายามสู้กลับจนถูกวิสามัญฆาตกรรม เมื่อเราต้องการหาคำตอบไปลึกๆ ว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งหยิบปืนขึ้นมาและยิงคนอื่นได้ เราอาจจะต้องพลิกมาดูในมุมของจิตวิทยา เพราะเราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังการนองเลือดเหล่านี้ก็เป็นได้ ในช่วงปี 2018 FBI ได้ปล่อยรายงานเกี่ยวกับการกราดยิงเฟสที่ 2 ออกมา โดยการศึกษารอบนี้จะเน้นไปที่พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ ซึ่งมีตัวอย่างเป็นมือปืนกราดยิงทั้งหมด 63 คน จากการศึกษาพบว่ามือปืนส่วนใหญ่ที่ก่อคดีกราดยิงนั้นเป็นผู้ชายถึง 94% และ 63% จากตัวอย่างทั้งหมดเป็นคนผิวขาว และที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้ คือพวกเขาไตร่ตรองการก่อเหตุไว้เป็นอย่างดี โดยใช้เวลาร่วมสัปดาห์หรือเป็นเดือนๆไปกับการวางแผนก่อเหตุ นอกจากนี้มือปืนส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความกดดันและความเครียดอย่างเห็นได้ชัด โดยภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล หวาดระแวง และอีกหลายๆปัจจัยของมือปืนก่อนก่อเหตุ รวมถึงอาการป่วยทางจิต ต่างมีความสัมพันธ์กันในการกระตุ้นความเครียดอื่นๆ แต่ก็ยังมีคำอธิบายไม่มากพอที่จะตีว่าเป็นผู้ป่วยทางจิต เพราะนี่อาจจะเป็นเพียงพฤติกรรมและอารมณ์ชั่ววูบของคนคนหนึ่งก็ได้ แม้มันไม่ใช่อะไรที่ใหม่ขนาดนั้น แต่มันก็มากพอที่จะสร้างความประหลาดใจได้ไม่น้อย เพราะจากการศึกษาและสังเกตเมื่อหลายปีก่อนหน้า ยังไม่มีการพบความเชื่อมโยงระหว่างอาการป่วยทางจิตกับการกราดยิงเลย จากงานวิจัยของ FBI เฟสแรกในปี 1999 ได้มีการระบุถึงปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการกราดยิง โดยเฉพาะในโรงเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของการกราดยิง จะมีตั้งแต่ภาวะซึมเศร้า รู้สึกแปลกแยก หลงตัวเอง ทักษะการรับมือและความอดทนต่อความโกรธต่ำ การขาดความไว้วางใจ ชื่นชอบความบันเทิงที่อุดมความรุนแรง รับอิทธิพลมาจากแบบอย่างที่ไม่ดี ขาดความเคารพในตัวเอง สามารถเข้าถึงอาวุธได้โดยง่าย และมีแนวโน้มที่เป็นคนชอบบงการคนอื่น และต้นสายปลายเหตุของอาการเหล่านี้ก็มีได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสังคมในโรงเรียนหรือที่ทำงาน ที่มักมีปัญหาการกลั่นแกล้งและการคุกคามอยู่บ่อยครั้ง หรืออาจจะเป็นทางบ้านและครอบครัวที่มีส่วนในการสร้างความกดดันและตึงเครียดให้กับตัวมือปืน ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ล้วนมีส่วนในการส่งเสริมภาวะต่างๆจนเริ่มบานปลายได้ แม้ที่ว่ามาทั้งหมดนี้จะเป็นสัญญาณเตือนความเสี่ยงของคนที่จะก่อเหตุกราดยิง แต่มันก็ไม่สามารถฟันธงได้มากขนาดนั้น เพราะขอบเขตนั้นยังกว้างเกินไป การคัดกรองมือปืนจากกลุ่มที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ จึงถือว่าทำได้ยากมาก รังแต่จะทำให้ตื่นตูมและเกิดความหวาดระแวงกันซะเปล่าๆ กลับมาที่การศึกษาเฟสที่ 2 ของ FBI มีเพียง 25% ของตัวอย่างทั้งหมดที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการป่วยทางจิตก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ โดยพบว่ามีอาการผิดปกติทางอารมณ์ 12 ราย มีภาวะวิตกกังวล 4 ราย อาการผิดปกติทางจิต 3 ราย ความผิดปกติทางบุคลิกภาพ 2 ราย และความผิดปกติทางพัฒนาการอีก 1 ราย นอกจากนี้ยังมีอีก 1 รายที่จัดอยู่ในกลุ่มอื่นๆ โดยมีบางส่วนที่มีอาการผิดปกติมากกว่า 1 อย่าง แต่อย่างไรก็ดี มันก็ทำให้เห็นได้ว่ามือปืนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่ามีอาการป่วยทางจิตมาตั้งแต่แรก ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆก็คือ ไม่ใช่มือปืนกราดยิงทุกคนที่จะมีอาการป่วยทางจิต แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามือปืนเหล่านี้จะมีสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ หรือถ้าให้มองอีกมุม พวกเขาก็อาจจะมีอาการป่วยทางจิตจริงๆ แค่ยังไม่ได้ผ่านการวินิจฉัยอย่างเป็นทางการก็เท่านั้น จากทั้งหมดที่ว่ามานี้ เราจึงไม่สามารถที่จะแยกแยะได้เลยว่าใครที่จะมีแนวโน้มเป็นมือปืนกราดยิง ทำให้ยากต่อการคัดกรองและป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้น กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็ตอนที่ฟางเส้นสุดท้ายของมือปืนได้ขาดลงไปแล้ว ดังนั้นการที่จะป้องกันเหตุกราดยิง นโยบายควบคุมอาวุธปืนอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเสมอไป เพราะปัจจัยสำคัญก็คือตัวผู้ก่อเหตุได้เป็นคนตัดสินใจเอง เพราะต่อให้ไม่มีปืน พวกเขาก็จะหันไปหาอาวุธอย่างอื่น เช่นมีดหรือระเบิด มาตรการป้องกันที่เป็นไปได้ในขณะนี้ คือการปราบปรามอาวุธปืนเถื่อนที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าและมีจำนวนมาก รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพจิตในทุกระดับ โดยเฉพาะในครอบครัวที่เป็นพื้นฐานสำคัญของมนุษย์ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ สิ่งสำคัญเหล่านี้กลับถูกละเลยอย่างน่าเสียดาย โดยเฉพาะกับหลายครอบครัวที่ละเลยจิตใจของลูก เลี้ยงดูโดยเน้นแต่ความเก่ง เพื่อให้ลูกกลายเป็นถ้วยรางวัลของตัวเอง จนละเลยจิตใจและความเป็นมนุษย์ของเด็กเหล่านี้ไป สำหรับใครที่อยากฟังคลิปเรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องลึกลับ และคดีต่างๆมากกว่านี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MIDNIGHT ARCHIVE หรือติดตาม Facebook Fanpage MIDNIGHT ARCHIVE ตามช่องทางที่ขึ้นนี้ได้เลยครับ